เธอจ๋าอย่าเข้าใจผิด เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับหอสมุดมธ.ที่เราขอแถลง หอสมุดป๋วยอึ๊งภากรณ์ และห้องสมุดป๋วยอึ๊งภากรณ์ หอสมุดป๋วยตั้งอยู่ที่รังสิต ส่วนห้องสมุดป๋วยตั้งอยู่ที่ท่าพระจันทร์ เรื่องเหล่านี้ติดต่อสำนักงานทะเบียนนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยจ้า เกรดออกเมื่อไหร่ ทำบัตรนักศึกษาใหม่หรือบัตรนักศึกษาหาย ค่าเทอมมธ.เท่าไหร่คะ ลงทะเบียนเรียนเริ่มเมื่อไหร่ รับปริญญาเมื่อไหร่คะ ติดต่อสำนักงานทะเบียนช่องทางไหนได้บ้าง เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Line at แอท ที ยู ขีด รีจิสตาร์ Facebook สำนักงานทะเบียนนักศึกษามธ.หรือ แอท รีจิสตาร์ ดอท ที ยู จะติดต่อสำนักงานทะเบียนสามารถไปที่ท่าพระจันทร์หรือว่ารังสิตก็ได้ ตามสถานที่และเบอร์โทรนี้เลย เรื่องเหล่านี้ติดต่อสำนักงานศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือสทศ.ได้เลยจ้า ทำไม ไวไฟ หรืออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ลืมรหัสผ่านเข้าเว็บไซต์โคห้าของห้องสมุด โควต้าปริ้นฟรีจะใช้ได้เมื่อไหร่ ออฟฟิศสามหกห้ามีปัญหาใช้งานไม่ได้ เว็บไซต์ ไอ ซี ที ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช อินเด็กซ์ ดอท พี เอช พี สแลช ที เอช Line at แอท ไอ ซี ที ที ยู เฮลป์เดสก์ Facebook สำนักงานศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมธ.หรือจะโทรศัพท์ก็ได้ เรื่องเหล่านี้ติดต่อศูนย์หนังสือมธ.เลยจ้า มีเสื้อเชียร์ขายไหม ซื้อหนังสือหน่อยครับ ลดราคาไหม อยากซื้อเครื่องแบบนักศึกษา ขายยังไงครับ เว็บไซต์ บุ๊คสโตร์ ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Line แอท แอท ที ยู บุ๊ค Facebook ศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือ แอท ธรรมศาสตร์บุ๊คสโตร์